สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมีนาอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นสักกุชชี่ของพี่เขาแต่เรายืมมาถ่ายคลิปนะคะเฉยๆแสงไม่ค่อยมีนะคะแป๊บนึงนะ พี่ขออนุญาตออกมาข้างนอกนะแสงไม่ค่อยดี ตรงนี้ นี่คือเจ้าของเขากำลังนั่งทำงานอยู่
พี่พี่พี่มันบีบไม่ออก
อันอย่างแรกนะคะเราก็จะเป็นเล่อันนี้ย้ำนะคะว่าเป็นของพี่เขาที่เราเอาให้ดู เล่
คุณ
เบงเบง เขาเรียกว่าอะไรนะเบงเบงนั่นแหละ สโลมาก อันนี้อันนี้เรารีวิวไปยัง
เรียบเลยค่ะ
ไหนยูโรเค้ก
ส่วนนี้ครับ
อันนี้พิซซ่า อย่าเข้ากล้องเหรอ อันนี้พิซซ่าบีบสโลมาก นี่แหละ อันนี้บูรพาแตงโม สามารถไปตามดูได้ที่ช่องพี่เขานะคะ เขามีเปิดกล่องสุ่ม
ขอกล้องขอเข้ากล้องด้วยได้ไหม
เออเข้าเลยเข้าเลย
ส่วนนี้ผมจะให้เขานะครับ
เขาปั้นอันนี้อันนี้น้องเขาน้องเนี่ยเขา แล้วก็
เอาไปแล้วครับขอบคุณ
บู เอาเอาครัวคุณต่อย นี่ครัวคุณต่อยครัวคุณต่อยนะคะ
ส่วนนี้จะเป็นโบริโอนะครับ
วีโอ สโลมากเลยของพี่เขาทำนี่
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
ผู้ที่ทำสโล อ่ะให้ดูเป็นเอ้ย
นี่ นี่
ขอโทษนะคะ
เจ้าอะไรนะ
เขาเรียกว่ากล้วยต้าสันเสียว
ใช่กล้วยใต้
เดี๋ยวเรารีวิวให้ครบทุกอันเลย อันไหนรีวิวเสร็จแล้วไปออกไป นี่เค้ก
อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับ
เอ้ยเอ้ยเอามาเอามา ผลไม้ อันนี้รีวิวแล้ว
เอาเป็นอันนี้ครับ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม อันนี้ของเพื่อนพี่เขานะคะ สโลว์
ต่อไปก็สอบปัตเตอรี่นะครับ
ไหนสตรอเบอรี่ไม่ค่อยสโลว์
บุญภาบุญภา
บุรพาดิซิเคส
เออคนนี้จะเป็นน้องสาวหญิงครับ
อะอะไรนะ บับเบิ้ล แล้วก็ อันนี้สโลว์มาก
อันนี้เปิด
มีเสียงมาโหยหวนด้วย
นี่ก็จะเป็น อาหารข้าวจาน
อะไรไม่รู้อ่ะ
ไปดู
บีบไปนะคะส่วนอันสุดท้าย อันนี้เขาไม่ได้ทำอีกนะคะเขาซื้อ เขาซื้อ อันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นป้ายครับ
น่ารัก เก็บเข้ากล่องกัน
ก็จะขอยึดลาไปก่อนนะครับ
ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามช่องด้วยนะคะถ้าใครอยากเห็นคลิปสนุก
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ใครยังเห็นคลิปสนุกแก่นๆของมีนานะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้เลยค่ะกดกระดิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะเดี๋ยวพวกเราจะทำคลิปให้ดูอีกบ๊ายบาย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิป ขี้เกียจตัดต่อคลิป กูขี้เกียจตัดต่อคลิป
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ก็บ๊ายบาย
จบได้เลย